อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง
เพราะหันได้สองนาทีมัน
พี่น้องปองไป
โดน
อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพิ่น Official พาเอื้อยเรามาฮอดห้องแล้ว
ฮอดกรุงเทพแล้วพี่น้อง
ฮอดโดนเติบแล้วล่ะแต่ว่าค่าซักผ้าอยู่ก็เลยบ่ได้บอก
อันนี้เป็นพ็อปจ้ะเนี่ย
อืมหกหลายห้องพี่น้องปานห้องห้างบ่มีคนอยู่เพิ่นก็ถามว่ามีน้ำยารีดผ้าอยู่นี่ก็เลยว่าจั่งซี้
เอาถามแล้วเนาะ ถามไว้ก่อนย้านบ่มี
ถามไว้ก่อนจักอิหยังเป็นหยังหกหลายว่าแม่นห้องห้าง
อ่ามาฮอดก็ได้
บอกว่าให้เว้าไทยเว้าไทย
โอ้ย
เข้าใจไหม
เว้าไทยบ่ใครแข็งเด้อพี่น้อง
อืมบอกว่าให้เว้าไทย
เออเว้าไทยบ่ใครแข็งปานใดเว้าลาวนี่เนาะพี่น้องเนาะไทยมันบ่ปานใดนะมันสิลิ้นพันคันเว้าไทย
<laughs> เสียงตัวเยอะมาละ
เรียนที่ยาเนี่ยสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า
อ่า
มาอย่างกุกกักกุกกัก
มาพักผ่อนพักผ่อน
มาพักผ่อนเป็นจั่งใด
โอ้
ก็
เมื่อยอยู่เพีย
บ่ปานใดดอกก็มาฮอดก็
เออ
ล้มลงนี่เขานั่นเห็นบ่
เออบ่ต้องละ
อืม
ต้องละ
สี่แปดแปดนั่นบ่
เออสี่แปดแปดนั่นนะ
สี่แปดแปด
ให้คอยรับให้บ่
บ่
นี่พี่น้องบ่แม่นว่าอั่น้
มัน น้องพี่น้องเอ ยจากเวลานี่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งยังบ่โทรหยังกะด้อกะเดี้ย
บ่แม่นว่าแม่ติ๋มเว้าอั่นเว้าโพดเดะ อันนี้เบอร์เบอร์เบอร์ที่ว่าเว้ามานำรถน่ะ
โทรมากวนอีกแล้ว
อืม
สี่แปดแปดเนี่ยคือรับแล้วครั้งหนึ่ง
บ่มีแนวเว้าดอก
ก็บ่ฮู้ว่านางมีหยังมากมายเนี่ย
อืม นางเป็น
เลาหกสิบกว่าแล้วบ่
หกสิบกว่าแล้ว มันเป็นโรคจิตบ่
บ่แม่นบ่
หกสิบกว่าแล้ว
บ่แม่นเจ้าคือจำได้มันเจ้ามักเขาติ
โอ้
โอ๊ยไอ้ยูกิ
ว่าเป็นหยังแม่
ยูกิเอาแม่
ลูกเกรงใจแม่หลายหลาย
บ่ให้เกรงใจ แม่มอบให้เลย
เอามานี่จะบอกให้มาเอามานี่บอกให้
ไปเดี๋ยวค่อยบอกก็ได้
เออ
หกสิบกว่า
บอกแล้วบอกแล้วยูกิ
แล้วเบอร์นี้ก็โทรมาก่อกวนแม่ติ๋มอยู่เบอร์เบอร์สี่แปดแปดแล้วก็
เออ
พอเราบ่รับก็บอกว่าก็บอกว่า
ก็บอกยิง
ยิงเนาะ ยิงแล้วผมเศร้าติดตามนะนู่นนี่นั่น
พี่น้องก็เลยบ่คิดว่าเราสิมีเวลาบ่หรือจั่งใดโทรอยู่ตลอดบ่มีแนวสิเว้าดอก
โทรตลอดเด้พี่น้อง
โทรตลอด
คันโทรส่ำใดส่ำหนึ่งก็รับอยู่แต่ว่า
เออ
สไลด์ยังไงอะอ่ะมันต้องใส่รหัสยังวะ
ใส่ใส่ใส่ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยบอกก็ได้
เอาเอาใส่รหัส
ยุติ อั่น ยุกิบล็อกแล้ว
บอกให้แล้วก็ยังโทรมาได้
มันคือโทรมาได้อยู่ขันขันบอก
บ่บ่บ่ต้องสนใจเลื่อนผ่านก็คือผ่านผ่าน
โทรแต่ว่ามันสิตัดของมันเอง
อืม
ผ่านไม่ต้องรับก็คือจบ
อืมแม่น ตัด
ต้องอิหยังมากมายบ่รับก็คือจบ
อืม โอ๊ย
บ่แม่นว่าเว้าโพดเดะโทรตีหนึ่งตีสองก็โทรมาจั่งซี้
พี่น้องบ่คิดว่าเราสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังคิดว่าเราสิอึดหลับอึดนอนอันใด คันนี่มันคือบ่ได้ยังบ่ได้เดินสายคักแต่คันเดินสายคักตั้งแต่คันอยู่นั่นก็คือต้อง
สิบ่มีเวลาเลย
มี
บักม่วง
แม่นบ่
เวลา
เออบ่พื้นบักม่วง
มะม่วง
ที่แรกสิซื้อถุงเดียว
อ่า
บาดนี้
รถติด รถติด
มันรถติดไฟแดงซะแล้ว
ไฟแดงแต่ว่ามันติดไฟเขียวก่อน
สามถุงห้าสิบแล้วว่าแล้วก็เว้าถืออยู่สามถุงห้าสิบ
เออ
รถรถไฟเขียวบาดนี้รถสิไปบาดนี้เราก็หาเงินทอนบ่เห็นสรุปแล้วเลยได้เอาสามถุงห้าสิบบาท
สามถุง
เพราะว่าเอาแบ่งหาสิบจ่ายเขา
มันก็
เอาแบ่งห้าสิบจ่าย
แม่นบ่
มันก็เลยกินซะจนถุงหนึ่ง
มันกินถุงหนึ่งเลยบ่
เออ
ถุงหนึ่งเลย
ยูกินอ่ะ
ไม่กินอยู่สองชิ้นนี่ล่ะ
นะคะ
กินแล้วเป็นจั่งใดท้องท้องอาการเป็นจั่งใดบัดนี้
สองชิ้นนะจ๊ะ
มาเข้าในเมืองแหน่จักหน่อยแล้ว
เออ
อาการดีขึ้นมา
<laughs>
ที่บอกว่าปวดท้องก็แบบโอ้
อ่า
เพิ่น
มา
บ่ว่า
ว่า
ใกล้สิฮอดแล้วบ่น้อ
เนาะเดี๋ยวถ้ามันขี้แตก
เออเออเออ
มันใกล้สิฮอดแล้วบ่น้อว่าซั่นมันว่าเกือบเนาะเกือบแตกใส่ในรถเนาะ
โอ้
เกือบเหม็นกุบอยู่ในรถเนาะ
เหม็นกุบแล้วจัก จักในบักพริกในบักเขือแล้ว
ตัว
ปวดแค่ลีกขั้นรุนแรง
เออเอ้ย
เพิ่นแซ่บหลายเนาะเพิ่นกินเอากินเอาเนาะบักม่วงน่ะ
ปวดก็ปวดใส่หม้องทางด่วนเนาะ จั่งบ่ปวดใส่หม้องสะพานแขวนแท้
ตอนตอนขึ้นทางด่วนน่ะปวดไป
เริ่มปวดมาแล้วน้อยหนึ่ง
บ่แท้คัน
<laughs> คือแบบ บาดนี้แฮ่งสิเด้อเอาน้ำลายแปะใส่บือไว้เด้อบัดเอาสิ
บ่แท้คันรถติดโอ้คันรถติดไว้เนาะเพิ่นสิเห็นจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ดีนะรถบ่ติดอะ
บังเอิญรถบ่ใครบ่ติดใคร
คันรถติดนี่แบบ
รถบ่ใครติด
คันรถติดก็สิย้านได้ขี่ใส่คู่อยู่แหล้ว
โอ้คันแม่นมื้อวานมื้อก่อนนี่มึงตาย
เพราะว่ารถอั่น
ตายเลยอีหลี
เพราะว่ารถมาเรื่อยๆอยู่บ่ใครได้รถรถบ่ค่อยติดปานใดจบเจืออยู่ก็ถือว่าฮอดไวอยู่เดะ
เออ เจ้าเคยมากรุงเทพบ่ใหญ่
ก็สมัยแต่กี้พู้นล่ะจนห้าสิบกว่าจั่งค่อยได้มาอีกนี่ล่ะนี่นี่ล่ะห้าสิบกว่านี่
บ้านนอกเนาะ บ่เคยมากรุงเทพ
บ้านนอกจั่งใด ในเมืองคักคักเนาะบ่ได้อยู่บ้านนอกเด้อบ่ได้อยู่ในไหเด้อ
บ่ เอา บัดห่ามาเที่ยวมาลำเที่ยวนั้นบัดห่าไปถามซื้อเกิบเขาคือเกิบคู่เท่าไหร่
เอ อ <laughs>
ร้อยซาวได้ไหมเจ้าคือว่าจั่งซี้
เอาก็ว่าก็บอกว่าร้อยซาวเขาก็ว่าเว้าลาวเขาว่าก็ว่าสิร้อยซาวล่ะว่าร้อยยี่สิบเขาก็เลยร้อยซาว
ไปถามซื้อเกิบเขาพี่น้องเกิบคู่เท่าไหร่
เกือบ
เกือบพูดเท่าไหร่
ก็ว่าร้อยห้าสิบก็ว่าร้อยซาวได้ไหม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงไม่จกตาค่ะ
สมัยใดสมัย
โอ้โดนแล้วเพิ่นหัดเว้าไทยเพิ่นตื่นเต้นกูละเพิ่นเด้กูสิไปกรุงเทพกูต้องซ้อมเว้าไทยอย่างจังเลยมันเถาะ
เขาก็ต้องนะ
บัดนี้แม่ติ๋มบัดนี้พี่น้องเป็นสาวเป็นสาวพอสิรีดสิบสิบสามสิบสี่ปีมาเฮ็ดงานกรุงเทพพ่อแม่พามาเฮ็ดงานโรงขนม
เอาเอาเจ้าของตัว
อยากคีบไม้ตะเกียบเอี้ย
คีบบ่เป็น
ลูกชิ้นสมัยตะกี้มันโอ้
เออ มันแล่นแล่นออกจากไม้ตะเกียบ
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าโปรตีนเด้
<laughs> มันคีบแล้วคีบอีก
ลูกชิ้นใหญ่มันเถาะไม้ตะเกียบรุ่นหมื่นๆน่ะแหมบ่แม่นซุมไม้ตะเกียบอันน้อยๆแล้วกินแล้วถิ้มโลดเด้
แม่นรู้อยู่แบบไม้ตะเกียบของคนจีนเห็นไหมเขาคีบมัน
ตื่นเต้นโอ้กูเป็นคนกรุงเทพกูต้องคีบไม้ตะเกียบล่ะไม้ตะเกียบหมื่นบัดนี้ลูกชิ้นใหญ่
คีบลูกชิ้นมื่นไปมื่นมาคีบ
ลูกชิ้นใหญ่บ่อยู่ไม้ตะเกียบ
ในที่สุดใส่มือจับขึ้นมาใส่
คีบบาทเดียวคุยลุยลงน้ำ
บ่ได้กินเยอะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเด่นใส่ตาได้ยั่วเข้าห้องน้ำตาแม่ติ๋มบ่เห็นหูบ่ได้กินฮอดก๋วยเตี๋ยว
มันนอกของกรุง
อันนี้เรื่องจริง
บ้านนอกเข้ากรุง
เรื่องจริง
อืมไปถามซื้อหยังเขา
เรื่องจริง
เจ้าเคยเห็น
บ่บัดนี้เว้าไทยแบบใดบัดนี้
เจ้าเคยเห็นไข่รถไฟบ่
อืมไข่รถไฟบ่
อืม
มันเป็นหลอดไฟหั้นล่ะก็เลยโอ๊ย
เออไข่รถไฟเป็นอันใด
ข้อยเห็นข้อยก็ท้วงเลยไข่รถไฟข้อยว่าจั่งซี้แหล้ว
เขาตั๋ว เขาตั๋วว่าไข่รถไฟ เขาว่าไปกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าไปกรุงเทพให้เอาไข่รถไฟมาฝากแหน่เด้อเขาว่าจั่งว่า
เสียงโทรศัพท์ใคร อ๋อเครื่องนั้นเครื่องนั้นก็สิแม่นอันดอกจันนี่หยังน่ะโทรมาต้องรับหัวมัน
เครื่องหยัง อืม
อืมปล่อยไว้น่ะซะก่อนพี่น้องอย่าฟ้าวเทื่อ
อืม
รับบ่ทันได้ดอกโทรศัพท์
เห็นเห็น เห็นหลอด อั่น หลอดไฟมนอุ้มลุ่มนะ
เออไข่รถไฟว่าติ
ไข่รถไฟไข่เครื่องบินเพิ่นว่า
อ๋อ
เขาตัวว่าใครรถไฟเตะ
เดะ
เออเขาว่าคันไปกรุงเทพเอาไข่รถไฟมาฝากแหน่เด้อว่าซั้นว่า
แม่นข้อยก็เชื่อเขา
เห็นแต่ยายเว้า มากรุงเทพยามใดเลาว่าซื้อไข่รถไฟมาฝากแหน่เด้อ เอ้า ไข่รถไฟมันแม่นไข่เค็มบ่รึก็ยังคิดอยู่
พี่น้อง เออ
บ้านนอกเข้ากรุง
บาดนี้อั่น อั่น ปีนั้นเนาะ
เดี๋ยวขึ้นสิเว้าความโง่ให้ฟังมากรุงเทพตั้งที่แรกเนาะขึ้นบันไดเลื่อนบัดนี้มันใกล้สิฮอดหม้องอันนั้นน่ะเขาก็บอกโดดเนาะเตรียมท่าไว้พุ่นน่ะโดดโดดโดดซั้นย้านย้านมันคล่องอันนั้นนะกระโดดจุด
เออ
<laughs> มันนอกเข้ากรุง
โดดยัง ไทบ้านข้อย อั่น แม่ใหญ่ อั่นยาย
โอ๊ย
อั่น
สมซื่อเขาว่าบ้านนอกเข้ากรุงคัก
ยายหลงเลาได้ลูกเขยฝรั่งเนาะ ลูกสาวซื้อคอนโดเดะ บัดนี้สิขึ้นลิฟต์ซั้นแหล้ว สิขึ้นลิฟต์เลาก็ถอดเกิบเนาะ เลามารยาทดีเนาะ
ถอดเครื่องขึ้นเลย
อั่นลูกสาวก็เลยบอกว่าแม่เจ้าถอดเกิบเฮ็ดหยัง
โอ้
ถอดมันสิเป็นหยังกูเลาว่า
ถอดเกิบ
เปิดลิฟต์ออกมามันก็สิอยู่หม้องเก่าตั่วเกิบเลาว่าจั่งซี้
ถอดเกิบเข้าลิฟต์
ถอดเกิบเข้าลิฟต์
เมื่อกี้นี่คือบ่ถอดขึ้นลิฟต์
เออ
บ่ถอดแล้วลึงกับมันล่ะเนาะ
โอ้บ่มีมารยาทเลยเนาะถอดเกิบไว้แล้วบ่ถอดเลยเนาะเออ
เออยูกิเป็นหยังคือบ่ถอดลิบ่ถอดเกิบ
คือบ่ถอด
แม่แม่บ่ถอดก็บ่ถอดเนาะ
บัดห่าห่าหน้า อ้อบ่ เดี๋ยวห่าหน้าสิพาถอดบ่ได้เดะเพิ่นปรับเดะคันบ่ถอดเกิบ
ลืมลืมข้าวเตะ
อืม ลืมคาว
เฮ็ดหลาย
ถ้าลงไปแล้วบ่อยู่หม้องเก่าเฮ็ดแนวใด
ถอดเป็นหยังกูเลาว่า เปิดลิฟต์ออกมา เปิดประตูออกมามันสิอยู่หม้องเก่าตั่วเกิบเลาว่า
มันโอ้บ้านนอกเข้ากรุงคนเรามันก็โง่แท้เดะลางเทื่อก็ได้เนาะมันบ่ฉลาดก็มีคนเรา
ถอดแล้วเคาะตีนพร้อมเดะ ย้านขี้ขี้ฝุ่นถูกลิฟต์เขาเคาะตีนพร้อม
บ้านนอกเข้ากรุงซั้นคันซั้นสิว่าบ้านนอกเข้ากรุงบ่เนาะ
เออ
หลายเทื่ออยู่เดะเห็นว่าก็ได้ไปสั่งของกินคือกันสั่งบ่เป็นจั่งซี้ก็สั่งหมู่สั่งหยังก็เอาแบบคือกันหั้นล่ะก็ยังบอกอยู่เดะเอาคือกัน
อืม
เอาคือกันเตะ
เอาคือกัน
เอาภาษาไทย
แม่เอาเหมือนกันเหรอ
ภาษาไทยปลาบ่อน เจ้าสิบอกว่าจั่งใด
ตาบอนบ่
อุ๊ย แปลว่าไปยืนให้อาหารปลาแล้วข้อยเคยแล้ว ปลามันตัวใหญ่เนาะ
ยุกิมันหัว
เอ้า
โอ้ยหนูคิดว่าเจ้าของ
ปลามันตัวใหญ่
ยุกิหัวแล้ว
บัดนี้มันก็ตูมเนาะปลาสวายมันตัวใหญ่ อยู่ อยู่หม้องวัดสร้อยทองแหมเอื้อย วัดสร้อยทอง
เราคิดว่าเจ้าของ
วัด วัดอันอาทิสมปอง
เห็นยัง
มอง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 แล้วบวชล่ะวันเกิดข่อยป่าบอนเนาะข่อยก็บ่ฮู้อุ้ยกำลังสิว่าป่าบอนเอ้ยกูสิตอบว่าจั่งใดว่าป่าบอน
เออ เออ
ก็เลยอุบปาก
ลืมข้าวว่ามันมันมันอยู่บ้านเจ้าของแล้ว
มันบ่แม่นอยู่บ้านเจ้าของแล้ว
เออแม่
ก็บ่รู้ว่าซุมที่ให้อาหารปลา
เอาเขาว่าจั่งใดบัดนี้เอา
ข่อยก็บ่ปลาแล้วข่อยกำลังสิสิว่าปลาบอนเนาะ
บ่ปาก พวมสิเว้าเด้อ พวม
ปลา
ข่อยก็
สิว่าปลา
บอน
กำลังสิอ้าปากว่าปลาบอนเนาะ
บอน
ข่อยก็คิดว่าเอ้าปลาบอนภาษาไทยมันว่าจั่งใดวะ
ป่าบอนอุ้ยป่า
พี่น้องคอมเมนต์มาเลยคันปลาบอนภาษาไทยว่าจั่งใด
ป่าบอน ป่าบอน
เอ้าปลาบอนแหม
ป่า ป่าบอน ห่วงยังไงอุ้ยป่าบอน
เออเอา
ปลาบอสแปลว่า
ป่าบอนแปลว่าอะไร มันนอก
โอ้ยโอ้ยเมื่อย
มันนอกเขากรุงคักเนาะ
บ้านนอกเขากรุงอีหลี
โอ้ยจะไปห่วงเด้ออุ้ยป่าบอน
คำว่าปลาบอนมันว่าจังใดเอาพี่น้องคอมเมนต์มาเลยคันรู้จักคำว่าปลาบอน อ้าว
เอา
เอายูกิ
บ่รู้จักเนาะ
ยุกิว่าหยัง
ปลาบอน
ปลาบอนเอา
บ้านใด
ปลาบอสก็บ่รู้
เออ ปลาจุ่มปลาจุ่มก็บ่แม่น ใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่นำปลาบอน
อุ้ยป่าบอน
เอ้าอุ้ยปลาบอนมันบ่แม่นเด้พี่น้อง
เด็กใน ยูกิเด็กในเมืองเลย
เราสิไปเราสิไปตอบว่าจั่งใด
เอาว่าจังไหนเอา เอาว่าจังไหน
ก็ต้องกำลังสิเอาฮ้อง
ปลาบอส
ป่าบอน
ว่าปลาบอนอุ๊ยปากไว้ดอก
ก็บ่รู้เด้
บ่แม่นป่าบอนนี่คือมันคนไทยเขาว่าจังไหนเอาคนไทย
คนไทยบ้านใดล่ะ
ว่ามันยางยางไปโอ้เห็นตาตุ่มอะ
อ่านหยังน้อ
อุ้ยป่าบอนมันบ่แม่นดิ นี่เล่าวนี่นี่ ไทย
โอ้ย
เออคนไทยล่ะนี่เขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนไทยเขาเอิ้นว่า
อุกอ่างนี่ล่ะ
ป่าป่าดิน
ไม่ใช่ปลาดิ้นไอ้ปลาปลาดิ้นมันก็ไม่ใช่นะเจ้ เออ
ป่าดินบอกฮะ
ปลาดิ้นมันก็ไม่ใช่เด้
ป่าบอน
มากับมะเมียนของพี่น้องหกหก อันนี้ก็บ่บ่แม่นบ้านล่ะเป็นแฟลตเป็นเป็นเป็นหม้องพัก
ยูกิยูกิ
เป็นหม้องพักซื่อๆ
จำบ่ได้ ตกบันไดได้เขาว่าจั่งใดคนไทย
ลื่นบันไดแบบลื่นบันได
เมื่อกี้นี่ขึ้นลิฟต์ยานยานออกลิฟต์บ่ได้ยานลิฟต์หนีบ
เหมือนขี้ตมบ่ตื้อลืดบ่
หมื่น
อืม จะเลือดอ่ะ
พี่ตุ่มเขาเอิ้นหยังคนไทย
นี่คนก็รู้อยู่
โคนบ่
อืม
รู้อยู่บ่
แล้วปลาบอนนะเจ้รู้ไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยบ่ได้เป็น
ขี้ซีกเด้
สีมัน
ขี้ซีกภาษาไทยบางเด้
น้ำคำมันก็รู้อยู่น้ำคำอืมที่สิ
สีซีดนะ เออน้ำค่ำบ่
น้ำคำน้ำคำ
ก็ไปค่ำค่ำค่ำเอา
ขี้ตะลื้นเด้
อันเข้าเจ้ามาถามสมัยขายตำบักหุ่งเนาะ
เออ
เข้าเจ้าก็มาถามว่า
ปลาปลาบอน
อ่า พี่พี่ น้องนาคำไปทางไหนว่าซั่น เฮาก็สิ มันมันสิเลื่อยลงสีพญาหยวกไปนะ
เออ
ไปนี่นะคะ ตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจะเป็นร้านค้า
เออ
แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็สื่อไปเลย
<laughs>
ลืมไปเลย
อีหลีอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงวะ
หลาย เออหลายหลายเทื่ออยู่
ที่ที่แรกอะก็แบบว่าจะฟังดีเนี่ยน่าจะรอดอยู่นะบอกให้ ตรงไปนี่นะคะแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายจะเป็นร้านค้า
มันหลายเทื่ออยู่เด้คนอยู่วัด
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งจะเป็นโรงสีข้าวแล้ว
แล้วก็สื่อไปเลย
เออ
ก็สื่อไปเลย
ลืมไปเลย
เราก็ เขาเจ้าก็เล่นเลี้ยวข้างหลังเขาเจ้าก็เล่นหัวเออก็สื่อไปเลย
สื่อไปเลย
เอาปิดคลิปซะไปเลย
เออพี่น้องขำๆแต่ว่าทุกอย่างก็คือเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณ
เดี๋ยวก็ซื้อ
เอฟ ซี สมองสุแก่ที่ติดตามในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official
เพลิน Official
ฝากกดติดตามเนี่ยเนาะเนาะ
ฝากกดติดตามในเด้อจ้ะ
ฝากกด
ช่องยังเอาทางเจ้าจำได้
ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน
เจ้าจะกุดชากุดแน่ไร
อุด
กูด
กุสุกุ
กุสุมา
กุ
คอยบ่ได้อยู่กุดหลวงพ่อเด้อเออ
สุมาลำเพลิน กุสุมาลำเพลิน
กุสุมา
Official นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
Official ฝากกดไลค์กดแชร์
กด
กดติดตาม
กด subscribe
Subscribe
กดซับตะไคร้วะ
กด
กด
กดกด
กด
Subscribe
subscribe
กด subscribe ให้แม่ติ๋มด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออกด จ้า